สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเมียเก่าเมียใหม่เปิดศึกชิงคาเฟ่ดังจันทบุรีอ้างสิทธิ์บริหารร้านสตอรี่ดุเดือดอย่างกับละครจากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก สกายวิวคาเฟ่แอทจันทบุรีได้โพสต์ข้อความระบุว่าสกายวิวคาเฟ่ประกาศขอปิดปรับปรุงร้านชั่วคราวตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก ทางร้านต้องขออภัยลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับขอบพระคุณครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า จากโพสต์ดังกล่าวชาวโซเชียลได้นำมารีโพสต์และคอมเมนต์จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเนื่องมาจากเพจ เฟซบุ๊ก อีกเพจที่ใช้ชื่อว่า Sky View Cafe and Restaurant ได้ทำการโพสต์เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาระบุข้อความว่าขอใช้พื้นที่ในการชี้แจงเรื่องร้านร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะดิฉันนางสาวสุภจิตราหรือน้ำแข็งและยังมีน้องสาวอีกสองคนซึ่งเป็นบุตรของนายสงกรานต์ได้เป็นเจ้าของร้าน Sky View Cafe and Restaurant ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า และได้ดำเนินกิจการอยู่จนถึงปัจจุบันร้านได้เปิดทำการทุกวันใครที่แอบอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของทางเราได้ทำการรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่ค่ะแฮชแท็กเลิกมโนนะคะหนูเก่งจริงอย่าบล็อกค่ะเอาความจริงมาคุยกันซึ่งใต้ข้อความดังกล่าวยังได้แคปโพสต์ของอีกเพจมาลงไว้ด้วยด้านเพจ Sky View Cafe at จันทบุรีก็ได้มีการโพสต์โต้ตอบระบุว่าจะบอกว่าตนเองชื่อนางสาวพานิสาชื่อเล่นมุกอยู่กินชั้นสามีภรรยากับนายสงกรานต์หรือคุณเอสมาเป็นเวลา สิบเอ็ด ปีมีลูกบุญธรรมหนึ่งคนชื่อน้องสกายทั้งนี้คุณมุกเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนคุณเอสเป็นคนเกาะเปิดจังหวัดจันทบุรีทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่กินด้วยกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมา แปด ปีก่อนจะกลับมาที่จันทบุรีเพื่อเปิดร้านคาเฟ่อยู่ริมหน้าผาที่อำเภอเกาะเปิดจังหวัดจันทบุรีตอนปี สองห้าหกสอง ชื่อร้าน Sky View Cafe โดยใช้ชื่อลูกบุญธรรมเป็นชื่อร้านร้านดำเนินการตามปกติเรื่อยมาจนกระทั่งวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า คุณเอสเสียชีวิตกระทันหันด้วยภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหลังจากบำเพ็ญกุศลเสร็จทางคุณมุกได้รับโทรศัพท์จากลูกน้องที่ร้านว่ามีคนมารอที่ร้านเพื่อทวงส่วนแบ่งมรดกโดยบอกว่าเป็นอดีตภรรยาของคุณเอสซึ่งมีลูกสาวด้วยกันสามคนซึ่งอดีตภรรยาของคุณเอสไม่เคยติดต่อกันมานาน สิบสามถึงสิบสี่ ปีมีเพียงลูกๆที่ติดต่อมาบ้างแต่จู่ๆก็มาทวงสิทธิ์ส่วนแบ่งมรดกแล้วพาชายฉกรรจ์มาที่ร้านจำนวนมากตนเองก็กลับไปที่ร้านเพื่อพูดคุยเจรจาแต่ปรากฏว่าทางฝั่งอดีตภรรยาคุณเอสใช้คำพูดด่าทอหยาบคายขู่ยิงขู่ทำร้ายเพื่อให้คุณมุกออกจากพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและโวยวายจะเอาร้านสกายวิวคาเฟ่ให้ได้ก่อนจะพากันขับรถออกไป ซึ่งก่อนกลับยังมีการขับรถพุ่งชนรถของคุณมุกด้วย หลังจากนั้นคุณมุกจึงขับรถไปที่สภ.เกาะเปิดเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตภรรยาของคุณเอสและกลุ่มชายฉกรรจ์ ปรากฏว่าพอไปถึงที่สถานีตำรวจก็มีกลุ่มคนของอดีตภรรยาคุณเอสรออยู่แล้ว ตนเองเห็นท่าไม่ดีและในรถมีกันอยู่แค่สามคน คือคุณมุก คุณมดพี่สาว และน้องสกายลูกบุญธรรมวัยเจ็ดขวบ คุณมุกจึงรีบขับรถหนี แต่ทางกลุ่มของอดีตภรรยาคุณเอสที่ขับรถตามมาเป็นระยะ จากเหตุการณ์นี้คุณมุกกลับไปตั้งหลักที่บ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อตั้งหลักและพยายามต่อสู้ทวงสิทธิ์การบริหารร้านคืน ซึ่งตั้งแต่สามีเสียชีวิตตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ตนเองไม่เคยกลับเข้าไปเที่ยวร้านสกายวิวอีกเลย ทางอดีตภรรยาของคุณเอสเข้ามาบริหารจัดการเองทั้งหมด กระทั่งล่าสุดมีคำสั่งจากอบต.เกาะเปิด ห้ามใช้อาคารหรือยินยอมให้บุคคลใดเข้าไปในส่วนใดๆของอาคารหรือบริเวณที่อาจเป็นภัยอันตราย เนื่องจากการก่อสร้างดัดแปลงอาคารดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งคำสั่งดังกล่าวออกมาเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าทางอดีตภรรยาคุณเอสยังคงเปิดบริการอยู่ อย่างไรก็ตามทั้งอดีตภรรยาและคุณมุกภรรยาปัจจุบันยังมีการต่อสู้ทางคดีโดยเฉพาะเรื่องสิทธิการครอบครองและบริหารร้านนอกจากนี้คุณมดพี่สาวของคุณมุกได้เปิดเผยกับข่าวช่องสามถึงสถานการณ์ตอนนี้ต้องการเคลียร์ที่สุดคือ หนึ่ง เรื่องที่ทางฝ่ายปกครองท้องถิ่นสั่งห้ามใช้อาคารดังกล่าว ซึ่งเอกสารแจ้งมายังชื่อของนางสาวพานิสาหรือคุณมุกน้องสาว แต่ทางอดีตภรรยาของคุณเอสยังดำเนินการเปิดให้บริการตามปกติ ซึ่งหากเกิดเหตุอะไรขึ้นคนที่รับผิดชอบคือคุณมุกน้องสาวตนเอง สอง เรื่องสิทธิการครอบครองและการบริหารร้านดังกล่าว ตนเองยืนยันว่าคุณมุกน้องสาวมีสิทธิ์ในร้านทั้งหมด เพราะชื่อการขอจดทะเบียน การเช่าที่ดิน การสั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เป็นชื่อของน้องสาวทั้งหมด ทั้งนี้ทีมข่าวได้มีการติดต่อไปหาอดีตภรรยาของคุณเอส ที่บริหารร้านสกายวิวอยู่ขณะนี้ เบื้องต้นบอกว่าร้านเปิดให้บริการตามปกติ ส่วนรายละเอียดเรื่องสิทธิการครอบครองและการบริหารร้าน ทางอดีตภรรยาของคุณเอสขอปรึกษาทางทีมทนายก่อนให้ข้อมูล หรือให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน พร้อมยืนยันว่าตนเองและลูกสาวทั้งสามคนมีสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ